มาดเข้ม อันนี้คือหนุ่มที่ไหนครับ
ถูกต้มแบบ
อ๋อกูทมภาษาไทยครับ
ช่างปองห้าดาวอ่ะ
โคกใหญ่เนาะ
ครับ
ช่างป๋องนะครับวันนี้
ห้าดาวช่างปอง
5 ดาวมีโอกาสนำรถเวฟ110 ไอปี 2024 23หรือ 24
ไม่รู้อ่ะล่าสุด
24อ่ะฟังเสียงดูก่อนครับรถของช่างป๋อง5ดาว โอ้ ท่อผ่าของอะไรเนี่ย เทอร์โบ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับช่างป๋อง5ดาวนะครับ ท่อทรงเดิมมันไม่สวยครับ ก็เลยมาจัด ท่อย่นนะครับ
ผมลูกศิษย์ช่างปองห้าดาว
อ๋อ นะครับของตัวนี้ของ YES YES ช่างป๋องอยากได้ย่น ทางเราจัดการให้ได้นะครับ
คนช่วยช่างปองอยากได้ย่น
เอาช่างใหญ่นี่จะเอาไปใส่เองใช่ไหมครับ
นู้นช่างใหญ่อยู่ร้านครับ
อ๋อนี่คือช่างอะไร
ไอ้ช่างเล็ก
รองช่างใหญ่ใช่ไหม
ครับ
โอเค
แต่ก็ไม่เล็กกว่าช่างใหญ่หรอกใหญ่เหมือนกันเลย
<laughs> นะ ตรงไหนใหญ่ครับ
นั่นแหละก็
<laughs>
แล้วพี่ก็ไป
อ่ะในที่สุด รถคันแดงของวัยรุ่นโคกใหญ่นะครับ ก็จัดท่อ YES ส่วนเจ้าของก็ ฟังเสียงดูว่าจะเป็นเช่นไร โอ้ยแสบแก้วหูมาแล้ว โอ้ยไปไหนบ่ได้ไปไหนได้ไหมนี่
ครับ